สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สื่อต่างประเทศนั้นเนี่ยนะครับได้มีการรายงานข่าวนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสนะครับว่า ศาลฝรั่งเศสนั้นพิพากษา จำเลยสิบเอ็ดรายมีความผิดจากการรังควานวัยรุ่นสาวคนหนึ่งทางออนไลน์นะครับ เหตุเพราะว่าเธอนั้นถ่ายวิดีโอแสดงความเห็นต่อต้าน อิสลาม ในคดีที่ก่อการโต้เถียงอย่างเผ็ดร้อนในฝรั่งเศสเกี่ยวกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและก็สิทธิ์ในการดูหมิ่นศาสนาเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่า คดีที่ศาลฝรั่งเศสมีคำพิพากษาเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีชนวนเหตุย้อนไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งมิลาเป็นนักเรียนมัธยมวัยสิบหกปีแล้วก็ เธอนั้นเนี่ยครับได้ถ่ายวิดีโอตอบโต้กับเด็กชายคนหนึ่งที่ดูถูกเธอเกี่ยวกับเพศสภาพของเธอ ซึ่งเธอนั้นเนี่ยนะฮะเป็นเลสเบี้ยน โดยคนที่มาโต้ตอบกับเธอนั้นบอกว่า ทำในนามของอัลเลาะห์ โดยในวิดีโอที่เผยแพร่ทาง อินสตาแกรม เมื่อเดือนมกราคม ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะมิลากล่าวตอบโต้ด้วยถ้อยคำหยาบคายและพานดูหมิ่นถึงศาสนาอิสลามรวมถึงอัลเลาะห์ซึ่งเป็นสิ่งที่มุสลิมไม่อาจยอมรับได้ และในเดือนพฤศจิกายนเธอยังลงวิดีโอตามมาอีกทาง TikTok ถ้อยคำด่าทอดูหมิ่นศาสนาอิสลามของเธอกลายเป็นประเด็นโต้แย้งอย่างดุเดือดและก็ทำให้ชาวฝรั่งเศสแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย ฝ่ายที่หนุนเธอนั้นมองว่าเธอเป็นนักรบเพื่อเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นที่กล้าหาญแต่ฝ่ายที่วิจารณ์กล่าวว่าเธอ จงใจยั่วยุแล้วก็สร้างความเกลียดชังให้กับศาสนาอิสลาม ศาลในกรุงปารีสก็ไต่สวนจำเลยสิบสามคนอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปีที่มาจากแคว้นต่างๆในข้อหาก่อกวนมิลาซึ่งทนายความของเธอบอกว่าเธอได้รับข้อความคุกคามมากกว่า หนึ่งแสน ข้อความอันรวมถึงคำขู่ฆ่าในจำนวนนี้มีสิบเอ็ดรายที่ศาลตัดสินลงโทษโดยให้รอลงอาญาซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะไม่ถูกจำคุกเว้นแต่จะทำผิดในคดีอื่นอีก บางคนนั้นถูกสั่งให้จ่ายค่าเสียหายเนี่ยราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรหรือว่าตีเป็นเงินไทยนั้นก็เกือบเกือบ หกหมื่น บาทนะครับแล้วก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมศาลอีก หนึ่งพัน ยูโรก็ ราวๆ สี่หมื่น บาทนะครับ ผู้พิพากษามิเกลอุมแบร์กล่าวในคำตัดสินว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เหมือนท้องถนนเมื่อคุณเดินไปเจอใครบนท้องถนนคุณไม่ด่าไม่ล้อเลียนหรือข่มขู่เขาสิ่งที่คุณไม่ทำบนท้องถนนบนท้องถนนคุณก็ต้องไม่ทำบนโซเชียลมีเดียนะฮะ จำเลยทั้งหมดนั้นเนี่ยครับ ไม่มีประวัติก่อคดีมาก่อนบางคนบอกว่าตอนพิมพ์ส่งข้อความนั้นไม่ได้คิดก่อนเพราะนึกว่าเป็นการด่าแบบไม่เปิดเผยตัวตน จำเลยคนหนึ่งเนี่ยเป็นนักศึกษาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีบอกว่าเบื่อกับการเห็นชื่อมิลาในฟีดข่าวไม่หยุดหย่อนอีกคนหนึ่งนะฮะบอกว่าเธอโกรธเพราะเห็นว่าคำพูดของเธอนั้นเหยียดผิวและก็หมิ่นศาสนา คดีของมิลาได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในฝรั่งเศสนะฮะเพราะเกี่ยวข้องกับประเด็นที่เป็นข้อขัดแย้งร้อนแรงตั้งแต่การคุกคามทางไซเบอร์ไปจนถึงสิทธิในการดูหมิ่นศาสนาและทัศนคติต่อชนกลุ่มน้อยทางศาสนาในฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งฝรั่งเศสนั้นเขาก็มีกฎหมายต่อต้านประทุษวาจาหรือว่า hate speech ที่เข้มงวดโดยถือเป็นความผิดอาญาหากยั่วยุให้เกลียดชังกลุ่มใดโดยอิงจากความเชื่อทางศาสนาหรือว่าเชื้อชาติของพวกเขาแต่กฎหมายนี้ไม่ได้ป้องกันการวิจารณ์หรือว่าดูหมิ่นความเชื่อทางศาสนา แม้แต่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองยังปกป้องมิลาว่ากฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าเรามีสิทธิ์ที่จะดูหมิ่นศาสนาที่จะวิจารณ์และก็ล้อเลียนศาสนา คดีนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับย้อนไปถึงเรื่องของการตีพิมพ์ก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของ เกี่ยวกับ การล้อเลียนศาสดามูฮัมหมัดในนิตยสารชาลีเอบโดโดยอ้างเสรีภาพในการแสดงออกสำนักพิมพ์แห่งนี้เนี่ยโดนมือปืนอิสลามมิสเนี่ยนะครับก็บุกโจมตีแล้วก็สังหารหมู่ทีมงานมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ เรื่องนี้กำลังกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ